เรียนและอยู่อย่างชาญฉลาดที่ University of Auckland กลับมาพบกันเช่นเคยกับทีมวิชาการ RAC และคลิปแนะนำมหาวิทยาลัยที่น่าเรียนทั่วโลก สำหรับวันนี้เรามีอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่น่าสนใจมาแนะนำกัน ตามไปทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้พร้อมๆกันเลย University of Auckland เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของประเทศนิวซีแลนด์ ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งแปดแปดสาม และเติบโตจนกลายเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นศูนย์กลางทางด้านการเรียนและวิชาการอันยอดเยี่ยมของนานาชาติ และยังเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศที่มีนักเรียนกว่า สี่หมื่น คน และนักเรียนจากประเทศอื่นกว่า เก้าสิบ ประเทศ จำนวนกว่า สี่พันเจ็ดร้อย คน มหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยอันดับที่สามของประเทศทางด้านสถาบันที่มีคุณภาพทางด้านการวิจัย ไม่ใช่เพียงแค่ประสบความสำเร็จด้านได้คะแนนสูงสุดขององค์กรวัดประมวลผลเท่านั้น มหาวิทยาลัยแห่งนี้ยังมีนักค้นคว้าวิจัยที่มีคุณภาพสูงหลายคนในประเทศด้วย ในเรื่องของความเป็นอยู่ ถ้าเราได้เข้าไปศึกษาที่นี่ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง เนื่องจากเมืองท่าโอ๊กแลนด์เป็นเมืองที่สะดวกสบายในหลายๆด้าน และจากการเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายในการอยู่อาศัยพบว่านิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ค่าครองชีพต่ำเมื่อเทียบกับประเทศใหญ่ๆ เช่น ออสเตรเลีย แคนาดา อังกฤษ และสหรัฐอเมริกา โดยเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว นิวซีแลนด์จะต่ำกว่าออสเตรเลียประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกาจะต่ำกว่าถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สำหรับค่าใช้จ่ายในการเรียน ทางมหาวิทยาลัยแบ่งเป็นสองระดับได้แก่ ระดับปริญญาตรีอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาท และระดับปริญญาโทประมาณ แปดแสน บาท เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ทั้งดีกรีของมหาวิทยาลัย บรรยากาศที่น่าเรียน รวมทั้งการใช้ชีวิตที่แสนจะเรียบง่ายกับค่าครองชีพที่ไม่สูงมากเกินไป ใครที่กำลังมองหาที่เรียนต่อในต่างประเทศก็ลองพิจารณาที่นี่อีกสักที่ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย ดับเบิลยู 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 ดอท โอ๊คแลนด์ ดอท เอ ซี ดอท เอ็น แซด แล้วมาติดตามกันต่อไปว่าคราวหน้าเราจะมีมหาวิทยาลัยน่าเรียนจากประเทศไหนมาแนะนำกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ